ความกดดันอยู่ที่
อ่าเลบอนรอด
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Ikq
เลบอน
Family Fun
วันนี้ Ikq เลบอนและพ่อก๊อฟเราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมารีวิวเกมอะไรครับเลบอน
เราจะมารีวิวเกม Thin Ice นะครับทุกคน
ใช่เกมนี้ก็เป็นเกมฝึกสมองหรือเป็นเกมเอาไว้เล่นกับครอบครัวกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ใช่ไหมครับไหนครับเกมที่พูดถึงเป็นเกมอะไรครับ
เก
เกมนี้
ม Thin Ice ของเรานะครับ
อืมมันเป็นเกมนกเพนกวินสองตัวนี่เขาทำอะไรเหมือนเขา
อุ้ย
เขาเล่นกันมั้งครับ
อ่าเหมือนเขาผลัดกันหยอดเนี่ยลงไปในน้ำแข็งแล้วใครเนี่ยที่หยอดจนน้ำแข็งทะลุลงไปก็คือแพ้ใช่ไหมครับ
เขาหยอดอะไร อืมน่าจะใช่นะครับนี่
นี่ นี่ถ้าดูจากกล่องเห็นไหมครับเนี่ยเขาบอกว่าอายุห้าขวบ
อุ้ยเนี่ยฮะ
ใช่แล้วก็เล่นสองถึงสี่คนขึ้นไปนะครับ
ว้าวเห็นอย่างนี้แล้วน่าสนุกแล้วครับทุกคนก่อนที่เราจะแกะกล่องนะครับขอให้ทุกคนกดติดตามด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับกดกันหรือยังครับ ถ้ากดแล้วไปแกะกล่องกัน นี่กระดาษ ว้าว
A few moments later.
ดูนี่ครับทุก้
โอ
เขามีอะไรให้มั่งครับเด็ก
คนมี ลูกแก้วครับทุกคน
ลูกแก้วครับว้าวเหมือนลูกแก้วที่เราเล่นกันเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้ก็มีฐานด้วยนะครับให้เรามาประกอบเองนะครับนี
ๆอ่าไหนลองประกอบกันดู
่
เดี๋ยว
สิ
โอเคครับ
นี่นะครับเราก็
วิมีที่คีบด้วยครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ่านั้นมีที่คีบกี่อันครับ
สองอันครับนี
อ๋อเป็น่ที่คีบลูกแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ฮะนี่ ได้แล้วครับนี
นี่ได้แล้วครับ
อ๋อ
่
โอเคอุปกรณ์ก็มีแค่นี้เหรอครับ
ใช่
ใช่แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ
ฮะ อันนี้อันนี้เราก็น่าจะคงแบบนี้แหละมั้ง
อ๋อ ใช่เราต้องเอากระดาษทิชชู่มาวางข้างบนก่อนครับ
อ๋อโอเคฮะอ๋อเนี่ยมันมีกระดาษทิชชู่แล้วฮะ
อ่าโอเคลองดูซิลองประกอบซิ
นี่ จิ๊บ ว้าวนี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนี่เหมือนที่ตีกลองเลย
นี่ ต้องเอาลูกแก้วด้วยฮะ
อ่าดูซิมันเขาให้มากี่ลูกครับ
ยี่สิบห้าลูกครับทุกคนแต่ผมเห็นอยู่อันหนึ่งครับมันไม่ใช่ลูกกลมๆนะครับแต่มันเป็นลูกเต่าครับทุกคนนี่
อ๋อมีลูกเต๋าให้ด้วยนะครับ
หรือว่าเอาไว้โยนว่าเราจะได้คีบกี่อันหรือเปล่าครับวันนี้
ใช่ครับก็คือใครผัดกันคีบครับถ้าใครโยนได้จำนวนเท่าไหร่ก็ต้องคีบลูกแก้วลงไปบนเนี้ยเท่านั้นนะครับโอเคนี่ครับเราก็เอาน้ำใส่เรียบร้อยแล้วครับโอเคเราน้ำใส่ทำไมครับ
เอาน้ำนิดนึง ก็น่าจะให้มันแบบว่าเวลาโดนเนี่ยกระดาษนะคะมันอาจจะตกลงไปได้กระดาษมันก็จะเปียกใช่ไหม
ใช่เพราะถ้าลูกแก้วเปียกน้ำแล้วโดนกระดาษมันก็จะมีโอกาสขาดมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคพร้อมไปเล่นกันเลย
เย้ ยิงชุบ เอ้ยเลวันได้เริ่มก่อน
อ่าโอเคครับเลบอนทอยลูกเต๋าครับ
ไม่เอาหกนะ
โอเคครับ
เอ้ย
ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ครับ
โอ้
ได้หกนะครับโอเค อ่าน้องเลบอนครับ
เปิดเกมมาก็เล่นของใหญ่ <laughs> มาดูกันครับว่าจะแพ้ตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่า วางแล้ว อู้มันยุบเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแค่ลูกเดียวมันก็เริ่มยุบแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยัง
ลองมองข้างล่าง
อู้อาจจะต้องแบบว่าวางอีกสักสองสามอันเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นได้ชัดแล้วว่ามันจะตกลงไปแต่น้องเลบอนนี่มือนิ่งมากครับโหระวัง
เรียงเป็นสีเรนโบว์เลยอะ
<laughs> วางชิดกันเกิน เอาละครับแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มอ่อนลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับน้องเลบอนควรจะเปลี่ยนที่วางแล้วนะเนี่ย เอาเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ นี่
โอเคครับทั้งหกลูกครับเลบอนจะรอดหรือเปล่าครับ
ห้าแล้วครับ ต้องวางชิดกันอย่างนี้เลยเหรอ หกแล้วอูรอดนะครับทุกคนรอดไปได้ยังไง
โอเคครับตาพี่คิวครับ
ตาผมนะครับลูกเต๋าอยู่ไหนอะ
นี่
โอเคมาเดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี่ครับสูตร จิ๊บ
เฮ้ยโอ้ยฉลาด
อุ้ย สามครับทุกคน
ฉลาดดู
อืมจับมาให้มันเปียกน้ำเยอะๆไปเลยจะได้สนุก ไว้ตรงกลางฮะ
โอ้
โอ้โห ยุบเยอะมากโอ้โห มาอันต่อไปอันที่สองโอ้ ต้องนิ่งจริงอ่ะทุกคนเกมนี้
โอ้โห มองจากตรงกลัว
โอ้ โห สามอันสุดยุบเลย โอเคฮะตาเลบอนนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ต้องได้น้อยๆฮะ
เนี่ยถ้าเลบอนได้เยอะนี่ น่าจะจบครับ
ตัวเล
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้สอง
โอเคครับสองอาเลบอนสองก้อน
ตริง
สองก่อน
เอาเอาเอา
เอาไปเอาไปโอ้โหเปียกน้ำชุ่มเลย
มา
โอ
โอ้้ย
ย จะตกแล้วอ่ะทุกคน อุ้ยไม่ตก
เอาไป
โอเคครับเลบอนรอดครับโอเคครับตาพี่คิวครับอ่าพี่คิวทอย
เฮ้ย
ได้เท่าไหร่ครับ
โอ้ สี่ครับทุกคน
อ่าครับจะรอดหรือเปล่าครับสี่แล้วนะครับ
อุ้ย ต้องรอดครับทุกคน
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อันแรกก็บุ๊บลงไปแล้ว อันที่สองจะยังไงล่ะทีนี้ ว้า
ว้า
ย โอ้ยโอ้ ยุบแล้ว
เฮ้ยทำไมน้ำแข็งมันอยู่ได้นานขนาดนี้เนี่ย
โอ้ต้องรีบแล้วทุกคนเอาทีละสองเลยก็แล้วกัน เอา เย้
อ่าครับความกดดันไปอยู่ที่น้องเลบอนนะครับ
ยัง ยังรอดเขาทุกคนอ่านี่ครับตาน้องเรบอน
อืม
เท่าไหร่ครับ
สองอันนะ
ไหนฮะ
โอเคครับสองครับ
อ๋อสองอันครับทุกคนนี่ อุ้ยหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> วางตรงไหนได
มันจะยุบลงไป
้
อ่ะผมตายนะดูก็รู้
เออต้องวางไว้เถอะนะสองอันเองเย้ยทำไมอยู่ได้นานจังอะทุกคนนี่มันกระดาษพิเศษ
โอเคครับ
ความกดดันอยู่ที่
อ้าวเลบอนรอด อ้าวเลบอนรอดอ้าว ไม่รอดครับโอ้โหนึกว่าจะรอดครับเลบอน
โอ้วินาทีสุดท้ายตู้มลงไปเลยค่ะอุ้ย ยังเหลืออันหนึ่งอ่ะ
โอเคครับก็ถือว่าพี่คิวชนะครับผม
เย้
นี่ เป็นยังไงครับเกมนี้สนุกไหม
สนุกมากครับทุกคนก็คือใช้เวลากับครอบครัวได้เลยคือเราต้องดูว่าเราวางทีละนิดทีละหน่อยได้เลยนะคือ
มันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ก็คือนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ไปติดจอทีวีโทรศัพท์มือถือและ
ไอแพด
ใช่
แล้วก็เราก็สามารถใช้เวลา ได้เป็นประโยชน์
ใช่ฮะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ฝึกสมาธิด้วยใช่ไหมฮะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆเนี่ยคือเกมของพวกเราแล้วนะคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe คนละหนึ่ง subscribe นะครับก็เหมือนเป็นการสนับสนุนให้ผมกับน้องเลบอนนะครับทำคลิปต่อต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งวุฒิพัฒน์คิมายาคิว Family ป้าเอ๋ยเนี่ยเหรอสวัสดีครับบ๊ายบายวู้มาหยิบที่ช่วงต่อไป